สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กับ Toyota Fortuner Legender นะครับผมวันนี้เนี่ย Wongautocar จะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบ Adaptive Cruise Control นะครับหรือว่าตัว เรดาร์ นะครับผมของเขานั่นเองนะฮะว่ามันจะทำงานได้ดีไหมการทำงานจะเป็นยังไงลักษณะการใช้งานฟังก์ชันเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยจะทำงานยังไงนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลย เราจะสังเกตได้ว่าตัวการใช้งานของฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control นะครับเขาจะไม่ได้อยู่ตรงแผงบนพวงมาลัยนะครับเขาจะมี แท่งเล็กๆนะครับอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยยื่นออกมาตรงด้านล่างนั่นเองนะฮะตัวนี้นะครับผมก็เขาจะมีเขียนบอกหมดเลยเซตบรรทัดแรกนะครับเซต ก็คือเป็นการ เซตระบบนะครับผมก็คือเมื่อเรากดเปิดระบบแล้วเนี่ยแล้วเราดันลงนะครับผมมันจะเป็นการ จดจำนั่นเองนะครับ โฮบรรทัดที่สองนะครับโฮแล้วก็มีรูปไมล์แล้วก็มีรูปชี้นะครับถ้าเรากดปุ่มด้านข้าง นะครับกดลงไปค้างนะครับผมมันจะเป็นการล็อกความเร็วให้ไม่เกิน ความเร็วที่เรากำหนดนะครับแต่ว่ามันจะไม่แปรผันกับรถคันหน้านั่นเองนะครับ ส่วนถัดมามันจะเป็นรูปไมล์นะครับมีชี้มีลูกศรชี้แล้วก็ข้างหลังจะเป็นรูปรถนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเรากด หนึ่งครั้งนะครับผมมันจะเป็นการเปิดฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control เอาไว้นั่นเองนะครับบรรทัดที่สามนะครับ อาร์ อี เอส นะครับ อาร์ อี เอส ก็คือการซูมแล้วก็มันจะมีสัญลักษณ์รูปบวกเนี่ยมันเป็นการเพิ่มความเร็วนะครับผมโดยที่เรา อาพอเราเซตอะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราดันขึ้นหนึ่งครั้งนะครับมันจะเป็นการเพิ่มความเร็วทีละหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเราดันขึ้นค้างเอาไว้นะครับผมมันจะเป็นการเพิ่มความเร็วทีละห้านั่นเองนะฮะหรือตัว อาร์ อี เอส เนี่ยมันจะใช้ต่อเมื่อเราไป cancel นะฮะ cancel ของเขาเนี่ยหรือว่าเราไปเหยียบเบรกนะครับแล้วเราอยากได้ความเร็ว ปัจจุบันที่เราเซตไว้เมื่อก่อนที่เรา cancel นะฮะให้เราดันขึ้นนะครับมันจะเป็นการเรียกความเร็วที่เราบันทึกไว้เนี่ยกลับมาเป็นความเร็วเหมือนเดิมนั่นเองนะฮะซึ่ง มันจะสะดวกต่อต่อเมื่อเวลาเราขับรถในช่วงความเร็ว ความเร็วในระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่าถ้าเรา ดันเซตหรือว่าต้องเร่งความเร็วไปยังความเร็วเดิมที่เราตั้งไว้แล้วเรามานั่งเซตเนี่ยมันจะค่อนข้าง ใช้เวลานิดนึงนะฮะแต่ถ้าเราดันขึ้นหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเป็นการเร่งไปยังที่เราเซตไว้เมื่อครั้งก่อนหน้านั้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับผม ส่วนมันจะมีข้างบนตรงนี้นะฮะบนสุดเลยมันเขียนว่า cancel นะครับเป็นการ ดันเข้าหาตัวนะครับมันจะมีแบบเหมือน บุ๋มนะครับเป็น พอดีกับนิ้วมือเราเลยนะครับ ให้เราดันเข้าหาตัวนะครับ มันจะเป็นการ cancel เหมือนกับการเหยียบเบรกนั่นเองนะฮะ เป็นการปลดล็อกชั่วคราวนะครับผม คร่าวๆของปุ่มก็ที่เป็นแท่งโผล่ออกมาตรงนี้นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ แต่ตัวเซตระยะห่างของตัวรถกับคันหน้าของเรานะฮะ จะขึ้นมาอยู่ทางด้านบนตรงพวงมาลัยนะฮะ มันจะมีลูกศรอ่าที่เป็นรูปรถแล้วก็เป็นสามขีดนะครับผมก็คือการตั้งระยะห่างจากคันหน้ากับเรานะครับ ได้ทั้งหมดสาม สามระยะนั่นเองนะฮะ เรากดปุ่มเดียวมันจะเป็นการค่อยๆค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ แล้วก็กลับมาตำแหน่งสามขีดเหมือนเดิมนะฮะ ส่วนฝั่งซ้ายนี่ก็คือตัวล็อกเลนนั่นเองนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าระบบนี้จะทำงานยังไงนะครับ เพื่อความปลอดภัยเราคาดเข็มขัดก่อนนะครับ อ่า ก็ระบบนี้นะครับผมเรียกได้ว่าการทำงานของเขาเนี่ยไม่ได้ยากเย็นอะไรนักนะฮะ แต่ว่า ผมต้องบอกก่อนว่า ลักษณะการวางตำแหน่งของตัว อ่า Cruise Control ของเขาเนี่ยครับ มันมาอยู่ใต้นี้เห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ มันมาอยู่ใต้ตรงนี้นะครับ ทำให้เราเนี่ย เวลาเราใช้ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ เราต้องเลื่อนมือเนี่ยมาอยู่ตรงในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับผม ทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึงนะครับ ในการใช้งานของเขานั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ย เรามาลองกันเลยดีกว่านะฮะ ให้เรากดปุ่มหนึ่งครั้ง ปึ้ง จะขึ้นสัญลักษณ์เป็นรูปอ่า Adaptive ขึ้นนะครับ ให้ตอนเนี้ยมันเกินความเร็วที่ สี่สิบ กิโลเมตร ที่จริงเนี่ยมันจะเริ่มเซตได้ คือตอนแรกอ่ะมันจะขึ้นว่าเรดาร์พร้อมใช้งานนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเลื่อนไปให้ดูนะครับ ที่จริง เอ่อเราจะดูเฉพาะเป็นโหมดเกี่ยวกับว่า Adaptive ก็ได้นะครับ ให้เราใช้ปุ่มฟังก์ชันปรับเปลี่ยนหน้าจอตรงนี้เนี่ย เลื่อนไปด้านขวาหนึ่งครั้งนะครับ เป็น โหมดที่สองนะฮะ มันจะเป็นเกี่ยวกับพวก Adaptive นะครับผม ก็ เลื่อนกลับดีกว่า พอเวลาเรากดเปิดแล้วเนี่ย มันจะขึ้นว่าเรดาร์พร้อมใช้งาน แล้วก็ขึ้นรูปสีเขียวนั่นเองนะฮะ พอมันขึ้นตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่นะฮะ ความเร็วเกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ตัว Adaptive ถึงจะสามารถใช้ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราจะเห็นเลยว่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองลองต่ำกว่า สามสิบ ให้ดูก่อน ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะ ไม่สามารถทำงานได้ตั้งแต่จุดหยุดนิ่งนะครับ คือมันขึ้นว่าเรดาร์พร้อมทำงานก็จริงนะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถใช้งานได้นะฮะ ตอนนี้ในหน้าจอเราอยู่ที่ สามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ สาม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผม สามสิบ ยี่สิบเก้า ดันลง ปึ้ง เห็นปะ มันไม่ทำงานนะฮะ อ่ะ เราดันลง ดันลงคือการเซตนั่นเองนะฮะ เห็นปะ ไม่ทำงานนะครับผม แต่เมื่อไหร่เนี่ยที่เราเร่งไปเกิน สามสิบ กด นี่ทำงานทันทีนะฮะ จะขึ้นหน้าจอมันจะมีว่าเป็นตัวรูปรถเรานะฮะผม แล้วก็เป็นขีดขีดขีดสามขีดนะครับ ก็คือมันจะ ตัว Adaptive เนี่ยจะเปิดการทำงานนั่นเองนะครับผม พอเห็นไหมขึ้นอีกแล้วนะฮะ คือเมื่อไหร่เนี่ยที่ ระบบทำงานตรงหน้าจอตัวนี้เขาจะโชว์ให้เรานะครับผม แล้วก็ พอเวลาถ้าเขาจับเจอคันหน้าเมื่อไหร่นะเนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปรถคันหน้าเด้งขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ อืม อืม แล้วก็เมื่อไหร่นะฮะ เนี่ยเห็นปะรูปรถคันหน้าเจอเพราะว่าเขาเจอตัวแท็กซี่คันหน้านะคะ คันสีเหลืองนะครับผม อ่า ตอนนี้หายไปแล้ว ถ้าขึ้นนะครับ นี่เห็นปะเจอแล้วเจอเร็วมากเลยนะฮะ พอจับเจอแล้วเนี่ยเขาจะ อ๋อ เห็นไหมฮะ ความเร็วต่ำกว่าประมาณตั้งแต่ สามสิบถึงยี่สิบแปด นะครับ แล้วแต่ ความเร็วอิงปัจจุบันเนี่ย ตัวรถนะฮะ เขาจะตัดการทำงานของตัว Adaptive Cruise Control ไปนะครับผม ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับ ตัวนี้เนี่ยจะสามารถใช้ระบบ Adaptive Cruise Control เริ่มเซตนะฮะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ พอลงกว่าต่ำกว่า สามสิบ แล้วเนี่ย ระบบจะตัดการทำงานนะครับ ตัวรถจะชะลอให้เรานะครับผม แล้วก็เราต้องเหยียบเบรกเองนั่นเองนะครับผม อืม ก็เนี่ย ตอนนี้ตัวโหมด เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะฮะ ตัวโหมด Adaptive ก็ยัง Standby อยู่เห็นไหมครับ โลโก้เขาขึ้นอยู่ฮะ แต่ว่าเราไม่สามารถเซตได้ เห็นไหม นี่ เห็นปะ ทำ ทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ พอเดี๋ยวเรามาดู เนี่ย เห็นปะ เซตอะไรไม่ได้นะครับผม ก็คือใช้งานไม่ได้ตั้งแต่จุดหยุดนิ่งนั่นเองนะครับผม อืม เดี๋ยวเราลองไหลไปก่อน ถ้าเกินอย่างที่ผมบอกครับ ถ้าเกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเนี่ย เราจึงสามารถเซตได้นะฮะ เห็นไหม เซตได้แล้ว อืม พอ พอมันเริ่มช้าแบบไม่เจอคันหน้าทิ้งระยะห่างเกินไปนะครับ เราก็ใช้ตัว คันเร่งช่วยเขาได้นะครับผม ระบบยังทำงานอยู่นะครับ พอเราปล่อยปุ๊บ เขาก็จะ Adaptive ให้เหมือนเดิมนะฮะ เนี่ย เห็นปะ ปึ๊บ เห็นปะ ผมไม่ได้แตะเบรกนะ เห็นปะ มันเบรกให้เอง พอต่ำกว่า สามสิบ เห็นไหม ตัดเลยนะฮะผม แล้วก็ตัวรถเขาชะลอให้เรานะครับ อ่า เราก็แตะเบรก นี่ แค่นี้เอง แต่ว่าแอบเสียดายนิดนึงนะครับ คือเขาน่าจะทำมาตั้งแต่จุดหยุดนิ่งเลยนะฮะ คือถ้าทำมาตั้งแต่จุดหยุดนิ่งเนี่ยจะ มันจะดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ ที่เราอธิบายไปตอนต้นนะ คือการพวก การใช้คำสั่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเราอยากจะกลับมาในความเร็วที่เราเซตไว้เมื่อกี้นะฮะ คือความเร็วเริ่มต้นเนี่ย ให้เราดันขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราทำให้ดู ดันขึ้นเนี่ยคำว่า อาร์ อี เอส นะครับผมก็คือ resume นั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเราขอ ไหลไปให้ดูก่อนนะฮะ นี่เกิน สามสิบแล้ว เรา ไปสัก สี่สิบ ก็ได้ แต่ถ้าเราดัน อาร์ อี เอส ขึ้นเนี่ย มันจะไม่ใช่ สี่สิบ มันไม่ได้เป็นการเซตใหม่นะครับผม มันจะกลับไปเป็นการใช้ความเร็วที่เราเซตไว้เมื่อกี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อ่า สามสิบเก้าแล้วกด เห็นไหม มันเป็นความเร็วที่เราเซตไว้เมื่อกี้นะครับผม แล้วก็ตอนนี้มันอิงกับคันหน้าอยู่นะครับ เพราะว่าเจอคันหน้าแล้วนะครับผม ความเร็วเห็นไหมเขาก็ค่อยๆตกไปยังที่เราเซตไว้เมื่อกี้นะฮะ นี่ตอนนี้มันช้าไปแล้ว เดี๋ยว หาที่กลับรถก่อนนะครับผม เนี่ยเราใช้คันเร่งเลี้ยงช่วยเขาได้นะครับ หรือเราจะดันขึ้นค้างตรงนี้นะครับ ดันขึ้นค้างมันจะเป็นการเพิ่มทีละห้านั่นเองนะครับผม อืม ดันลงค้างก็จะเป็นการลดทีละสิบนะครับ อ่า เดี๋ยวเรากลับรถก่อนนะครับ อ่า เรากลับรถมากันเสร็จแล้วนะครับ ก็ดันขึ้นนะครับผม นี่กลับมาเหมือนเดิมเลยนะฮะ ก็คือเขาจะ อ่า แปร อ่า เขาเรียกว่าเร่งความเร็วไปยังที่เราเซตไว้นะครับผม แล้วก็ ถ้าเจอคันหน้าเขาก็จะ adaptive ให้เรานั่นเองนะฮะ พอถึงทางโค้งหรืออะไรเนี่ย ผมจะแนะนำว่าให้ปลดนะฮะผม เพราะว่าเขาไม่ได้ อ่า <laughs> ชะลอความเร็วตอนเมื่อเจอโค้งให้เรานะครับผม มันเป็นระบบเหมือนคล้ายใช้เรดาร์นะครับ คำนวณจากรถด้านหน้านั่นเองนะฮะ เนี่ยเห็นว่าตอนนี้เร็วเกินไปแล้วนะฮะ โอ้ ตัวรถก็เบรก คือมันเจอเร็วมากเลยนะฮะ แล้วก็เขาเบรกให้เราเลยนะครับผม อืม แล้วก็เมื่อกี้เบรกแบบเบรกเอาอยู่เลยนะครับ คือระยะที่เราตั้งไว้เนี่ย เดี๋ยวผมลองกดดูนะฮะ ปุ่มตรงนี้นะ ตอนนี้เท่าไหร่ สามขีดลด อ่า เมื่อกี้เราตั้งไว้ สามขีดนั่นเองนะครับผม พอเมื่อกี้เนี่ยเราตั้งไว้ สามขีดนะครับ เนี่ยการทำงานผมแอบเซ็งนิดนึง เพราะว่ามันอยู่ไกลไปหน่อยนะฮะ นี่ อาจจะเป็นเพราะว่าโค้งมานะครับ คือเมื่อกี้เขาเจอ แต่ว่ามันกระชั้นชิดนะครับ เราก็ใช้เบรกช่วยเขาหน่อยดีกว่านะครับ หรือดันเข้ามาหาตัวเรานะครับผม ปึ้ง มันจะเป็นการแบบว่า cancel ชั่วคราวนั่นเองนะครับ ก็อืม ผมแอบเสียดายอย่างหนึ่งครับ คือ ในรถหลาย ๆ รุ่นเนี่ยตัว Adaptive Cruise Control นะครับเขาจะมาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับทำให้เราเนี่ย สามารถ บังคับได้ง่ายใช้งานได้ง่ายนะครับ แต่ว่ากลายเป็นว่าตัวนี้ถ้าเราจะใช้เราต้องเลื่อนมือลงมาถึงตรงนี้นะครับเราค่อยใช้คำสั่งเปิดปิดของเขานั่นเองนะฮะคือตรงนี้เนี่ยถ้าเรากดค้างนะครับผม มันจะเป็นเกี่ยวกับ อ่าปิดก่อนเรากดค้างหนึ่งครั้งนะฮะ มันจะเป็นการล็อกความเร็วนะครับผมถ้ากดทีเดียวจะเป็น cruise control นั่นเองนะฮะ ปิดก่อนนะฮะแล้วกดหนึ่งครั้งเห็นไหมเรดาร์พร้อมใช้งานนะครับแต่ว่า <laughs> ใช้งานไม่ได้ตั้งแต่จุดหยุดนิ่งนั่นเองนะฮะ อืม คือถามว่าเราปิดฟังก์ชันเมื่อกี้ไปอ่ะเดี๋ยวเราลอง ลองกดรีซูมดันขึ้นดูนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ไฟเขียวแล้ว ดันขึ้นปึ้ง ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการที่เราไปปิดฟังก์ชันนั้นทิ้งเลยนะฮะมันมันเป็นการ ปิดไปแล้วไปแล้วนั่นเองนะครับผมเราต้องมาเซตใหม่หนึ่งครั้งนะครับ คือถ้าเราแค่กด cancel หรือแตะเบรกเนี่ยเรายังสามารถใช้ resume แบบผลักขึ้นได้นะครับแต่ว่าพอเราไปปิดฟังก์ชันตรงนี้กดปุ่มครั้งหนึ่งนะครับมันเป็นการปิดไปเลยนะฮะ เราก็กดเซตปึ้ง นี่ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ดันขึ้นเราจะเห็นในกรอบสี่เหลี่ยมสีขาวนะครับผมอันนั้นก็คือความเร็วปัจจุบันที่เราตั้งระบบ Adaptive Cruise Control ไว้นะครับ แล้วก็ ถ้าเราดันขึ้นหนึ่งครั้งหรือลงหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มทีละหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเราดันขึ้นค้างหรือดันลงค้างมันจะเป็นการเพิ่มทีละห้านะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ปึ๊บ นี่ เราเข้าซ้ายก่อน ดันขึ้นหนึ่งครั้งเป็นการเพิ่มดันลงหนึ่งครั้งเป็นการลดนะครับผมแต่ถ้า ลงค้างล่ะมันจะเป็นการลด ทีละห้านะฮะเห็นไหมโอ้โหเบรกให้เรารู้สึกเลยนะครับผม ตอนนี้เท่าไหร่ ตอนนี้สี่สิบห้านะครับเมื่อกี้คือแบบเขาดึงเบรกเลยนะฮะแต่ว่าไม่ได้เบรกแบบหัวทิ่มนะครับค่อยๆแบบเหมือนย้ำเบรกให้เรานั่นเองนะฮะแล้วก็เราลองดันขึ้นปึ้ง เห็นไหมเขาเพิ่มทีละห้าเพิ่มทีละห้านะฮะ อืม ก็ค่อนข้างใช้งานง่ายและได้ผลนะครับผม ไอตัวเรดาร์ของเขาเนี่ยเจอรถคันหน้าค่อนข้างเร็วเลยนะฮะ แต่ติดอยู่นิดนึง ติดอยู่สองข้อนะ คือไม่น่ามาอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะมาอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เขาน่าจะให้มาตั้งแต่จุดหยุดนิ่งนั่นเองนะครับ นี่เห็นป่ะ เมื่อกี้รถปาดมาเข้ามาไม่เต็มลำ ตัวรถเนี่ยก็ยังไม่เจอ แต่พอเข้ามาเต็มลำที่อ่าระยะของเรดาร์เขาเจอแล้วเนี่ย ตัวรถแบบดึงเบรกให้เลยนะครับผม อืม อืม ใช้งานง่ายไหมครับ <laughs> ที่จริงอ่ะ ตัวนี้ใช้ควบคู่กันกับตัว อ่า แจ้งเตือนการออกนอกเลนก็ได้นะฮะ แต่ว่าผมลองแล้วเนี่ย การออกนอกเลนของเขาเนี่ย มัน อืม ยังไงดีล่ะ มันไม่ มันไม่ได้แบบประคองตัวรถเราให้อยู่ในเลนนะครับ ผมลองปล่อยแล้วแบบช่วงเวลาที่มันเริ่มกินไปเลนซ้ายหรือเลนขวาแล้วเนี่ย เขาจะ อ่า เนี่ย ผมไม่ได้เบรกนะ นี่ ออกมาเปิดไฟเลี้ยว นี่ โอ้ ระบบเบรกทำงานนะฮะ เมื่อใกล้เกินไปแล้วนะครับผม ก็พอเวลาเรากินเลนไปแล้วเนี่ย ตัวรถนะฮะ เขาจะเหมือนคล้ายเหมือนคล้ายว่าค่อยๆดึงกลับมาหาเรานั่นเองนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ดึงแบบกระโชกโฮกฮากนะ แล้วก็การสั่นสะเทือนของพวงมาลัยเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ทำให้เราเนี่ย อืม ยังไงดีล่ะ มันจะทำให้เราอาจจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ บางคือบางคนอ่ะอาจจะหงุดหงิดกับตัวนี้นะครับ คือถ้าเราเขาเรียกว่าอะไรไง ไปโดนเส้นเลนเกือบครึ่งล้อแล้วเนี่ย คือเขาแบบหักเข้ามาให้เราเลยนะฮะ แต่ก็ค่อยๆไหลเข้ามานะครับ ไม่ได้แบบฮึดทันทีนะฮะ เดี๋ยวเราผมเปิดให้ดูก็ได้ นี่ ก็ตัวนี้จะดีต่อเมื่อ อ่า เส้นเลนที่ชัดเจนนั่นเองนะฮะ อืม สามสิบใช้งานได้แล้ว กดเปิด เห็นไหม คือในระบบ Adaptive Cruise Control ของตัว Fortuner Legender คันนี้เนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างเหมาะกับ อ่า ช่วงเวลาที่เราขับรถไปต่างจังหวัดครับ อันนั้นจะเหมาะกว่า ในเมืองที่มันเป็นช่วงรถติดๆ หรือว่าช่วงที่จราจรหนาแน่นเนี่ย ตัวเนี้ยใช้แทบไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเซตได้ตั้งแต่ สามสิบ กิโลเมตรขึ้นไปนะครับผม ไม่ได้เซตตั้งแต่จุดหยุดนิ่งนะ อ่า นี้ต้องบอกก่อนนะฮะ คือเนี่ยมันต้องมีระยะห่างแล้วก็ความเร็วมันได้ มันถึงจะเซตได้นั่นเองนะฮะ เนี่ยผมไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ นี่ พอ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยังไม่ตัดแฮะ อ๋อ เมื่อกี้ตัดแล้วนี่นะ อ่า นี่ตัด ตัดแล้วนะฮะ คือตัดแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการเร่งคันเร่งเพิ่ม ไม่ได้เติมอะไรนะฮะ ก็ตัวรถก็ชะลอไปเรื่อยๆ ค่อยๆลดความเร็วไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อดีในการที่ อ่า ทำให้ระบบนี้เนี่ย ถ้าคนยังไม่ชินนะครับผม ทำให้มีความปลอดภัยได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อืม อันนี้ก็ค่อนข้างเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะ อืม อืม ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ สำหรับระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ แอบเสียดายกันเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับผม ก็ วันนี้นะครับ ผมได้มาลองให้หลายๆคนที่อาจจะยังไม่ค่อยกล้านะครับ คือ คือตัวเรดาร์เนี่ยเขาหาเจอเร็วมากจริงๆนะครับผม แล้วก็ระบบเบรกที่เป็น Adaptive ของเขาเนี่ยค่อนข้างเชื่อใจได้ อ่า เราก็จะเห็นจากเมื่อกี้แล้วนะฮะ คือเขาไม่ว่าจะตอนใกล้เบรกหรือว่าตอนปลดเนี่ยเขาก็ยังชะลอให้เรานะครับผม แล้วก็เขา ขนาด การที่เราตั้ง อ่า ตัวระยะห่างเนี่ยผมก็ตั้งไว้ สาม การตั้งไว้ สาม นะครับ มันก็เป็นการเผื่อ อ่า ว่าเจอรถ แทรกระยะประชิดหรือว่า อ่า ระยะห่างที่สัมพันธ์กับความเร็วเนี่ย กลัวมันจะเบรกไม่ทันนะครับ แต่ตัวรถก็ยังคำนวณได้ดีนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่า ระบบ Adaptive Cruise Control ใน Toyota Fortuner Legender นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ หรือสงสัยอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมจะพยายาม อืม บอกหรือว่านำรถรุ่นอื่นหรือยังไงเนี่ยทำมาให้ได้ชมกันนะครับ วันนี้ Wongautocar และ Toyota Fortuner Legender นะครับ ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ